โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy
วู้ฮู้
โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน Minecraft randombuild
ปิ๊บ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 
โอเคนะครับผมวันนี้เรากลับมาในธีม Random กันอีกแล้วนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วเรากำหนดโจทย์มาเลยใช่ไหมว่าให้สร้างบ้านนะครับอ่าแต่คราวนี้เรา
อือหือ
randombuild จริงๆนะเรากลับมา randombuild จริงๆ
โอ้ยกลับมา random แล้วเหรอ
ใช่นะครับผมคราวนี้เราจะเปิดเป็น Spiral Lucky Block นะครับผมส่วนธีมในวันนี้เป็นยานพาหนะนั่นเอง
โอ้โห
ยานพาหนะก็จะเป็นแบบ
สร้างยากแน่เลย
พวกเอ่อรถอะไรอย่างเงี้ยนะรถมอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราจะประเดิมก่อนเลยเราขอสักเออสักสามที
อืม โอเค
หนึ่ง รถซาเล้งไปละสอง มอเตอร์ไซค์สามรถถัง
<laughs> โอ้ยอยากได้รถถังอ่ะ <laughs> โอเคเขาเอ่อสองก็พอมา
อะไร
หนึ่งรถเก๋ง
อะไรอะไรสองอะไร
สองรถบรรทุกก็ไม่ยากไม่ยากไม่ยากได้อยู่แล้วบรรทุกไม่ได้ยากเออแต่มันต้องใหญ่โอ้
<laughs> แต่ก็ใหญ่นะ
my god
มีนี่ด้วยนะ ลดราคา
อะไร แล้วลดราคาจะสร้างยังไงอะฮัลโหล
เอาอยู่ที่จินตนาการไงสร้างลดราคา
ทำป้ายเซลล์อย่างเงี้ยเหรอเซลล์ลดราคาก็ถูกแล้วถูกโจทย์โอ้ตรงเป๊ะ
มาโอเคเราไปเปิดกันเลยดีกว่าเนี่ยครับผม
<laughs> ไปครับผม
ผมได้รถถังหมดเลยทำยังไงวะรถถังทำยังไงวะทุกคนยากวะ
เจ๋ไม่รู้เลยดิรถถังอ่ะแน่ตาย
ทำเพื่อขวัญไงรถถัง
เอ้ยได้ที่ไหนล่ะ
ตัวใหญ่เป็นรถถัง
เขาไม่ใช่รถถังนะเอ้าได้ potion มาไม่ได้บล็อกเลยฮัลโหลอุ้ย
Lucky Block Spiral จะเป็นจะเป็นบล็อกหรือเปล่า
ได้แล้ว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 นี่ไง
เฮ้ยพี่ขวัญได้บล็อกแล้ว
เอ้ย
Gingerbread Home
เฮ้ยโอเคก็ได้บล็อกแล้วเหมือนกันนะทุกคน
มันเป็นอะไรเนี่ยอ๋อมันเป็นไม้อ้าวเดี๋ยวแล้วทำไมมันได้เป็น gingerbread อ่ะ อ๋อสี่อันคาเป็นบล็อก
อ๋ออุ้ยเฮ้ยของโอเคน่าสนใจอ่ะเป็นบ้านขนมหวานอ่ะ
แน่นอนรถถัง
ว้าวต้องเป็นรถถังแบบคิ้วๆแน่เลย
รถถังบิสกิต วู้ฮู้ฮู้เคเอ็นบ้านยังไม่หมดเลยอะทำไมเนี่ย
จ้า เปิดยันพรุ่งนี้เลยไหม
เฮ้ยทำไงดีอะ
อุ้ยเขาได้ปราสาท เป็นปราสาท slime block
แล้วไงหรอ
slime block
ภาษาสลอม ทำอะไรที่จะทำ
อุ้ยมีไฟ มีอื้อหือของเพียบเลย
จะทำรถบรรทุกสลามหรอ
ของเพียบเลยอ่ะ
โอ้ยทำรถบรรทุกสลามหรอ
ใช่ รถบรรทุกสีเขียวอ่ะ ไม่เคยเห็นหรอ อวด
คุณแน่นอนอ่ะพอแล้วดีกว่าเนี่ยเดี๋ยว
คนขี้อวดอวดเก่งอวดเก่ง
เดี๋ยวจะ easy กันไป เราต้องแบบไปแบบตาลีตาเหลือกว่าแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหาไม่ทันหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
มาเปิดต่อดีกว่าเปิดต่อไม่รอช้าแล้วนะ อุ้ยได้บล็อกทองมาเผื่อประดับ เออ ไม่นะ
ประดับประดาประดิษฐ์ประดอย
เอออ้าวแล้ว
อีพีมาทำไม
โอ้ก็ไอ้ที่เขาติดอยู่ในน้ำ
อ๋อ
สลาไม่ใช่ของเขาทิ้งไปให้หมดปุ้งอุ้ยมีหัวโอเคด้วยเอาไปติดเผื่อได้ทหาร
อุ้ย เกิน
ไปทิ้งได้ดีอ่ะอุ้ยเศษแร่เต็มเลยอ่ะ
มีทหารด้วยอ่ะ อุ้ยเปิดได้บ้านขนมหวานเหมือนกันน่ะ
ติ้งตุงติ้งตุง
เก็บแป๊บ
อุ้ย อะไรหรอเก็บอะไรหรอเจ๊
เปิดได้ค่าขนมหวานเหมือนกัน เก็บแป๊บ
อุ้ยได้จริงเหรอ ไม่ได้มาของฉันมั่ว
ล้อเล่น มันของเธอนี่นะ เธอจะมาอุ๊ยได้จริงเหรออีกเหรอ
ก็ไม่เห็นไหมล่ะ
อันนี้มันคราฟได้หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย
มันเป็นคอยนะทุกคนมันคราฟเป็นบล็อกไม่ได้
เขาปิด monster ไว้โทษทีนะ
อ๋อ มันคราฟเป็นทองได้นะเนี่ย
โอ้ แกช่วยด้วย อ้าวโดนแกนลักพาตัว
แป๊บนึง
อ่าแกนลักพาตัวเหรอ
มันจะ
my god
มันจะยิงใส่เขาปะเนี่ย
มันลอยไปละผี
เออ เฮ้ยเธอ เธอยืนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ
เออ เออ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 
ตายไหม
อุ้ย
เธอนี่เธอตายของไม่ตกปะเนี่ย
ไม่ตก
เธอจะตายไปยัง
ยัง
เธอเคยตายไปยัง
ยัง
โอเค เธออยู่ตรงนี้กันนะ เดี๋ยวเขามา
นี่กล่องเธอปะเนี่ย
เขาของมาเก็บแป๊บใช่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 เฮ้ย
ที่วางอยู่เนี่ย
เธอต้องอยู่แถวนี้ให้เขาก่อน
ไม่อ่ะ อู้หู
แย่ว่ะ
อู้หู เขียนเขาต้องทีพีป่ะ
เขาไปไหนไม่ได้ เขาอยู่นี่อยู่ เขากำลังทำบล็อกสโนว์อยู่ อาจจะเป็นรถบรรทุก
มันทุกฐาน
สีขาว
ขึ้นสะพานแล้วมันกระดึบกระดึบมาดิครับ KNcrazy ครับคุณเปิดไปถึงไหนแล้วครับ
ก็มาดิครับ ผมเปิดมาสี่สิบเอ็ด เอ้ย ผมเปิดเหลือสี่สิบเอ็ดกล่องแล้วคุณอะเปิดถึง
คุณช้าเกินผมมาเหลือยี่สิบสี่กล่อง
เอ้า ที่หลังเห็นคุณขุดตั้งนานคุณไวจังล่ะ
แน่นอนคุณน่ะติด speed ให้ทันเถอะ
เย้ย
เย้ยเหลือยี่สิบกล่องแล้วนะสิบเก้าได้ไหนวะเนี่ยอ๋อขวดโหล
เฮ้ยสิบเก้าแล้วเหรอ
ใช่เหลือสิบแปดแล้วเนี่ย
เกิน
เกินคุณอะชักช้า
เกิน
ป้าบเขาให้อืมหวานเจี๊ยบ
โห ทุกคนมัน มันได้แค่นิดเดียวเองนี่นะ ไม่น่ามา
หวานเจี๊ยบอู้หู เฮ้ยเคนนานจังเลยอะทำไมไม่ขยับเลยอะเธออะ
ถามนานนะ <laughs> โอ้โหทุกคน
เอาก็ค่อยครับสิจะครับทำไมอะ
ได้บล็อกแค่ แค่นี้ โอเค thank you
ได้ยามาไม่ได้ใช้เราไม่ได้เล่นต่อสู้นะเข้าใจปะ
เออ เออ ผมค้างอีกแล้ว
อะไร
เมื่อกี้ผมค้าง
ผมเหลือเก้ากล่องแล้วคุณน่ะช้า
โอ้โห โอ้โห เหมือนคุณรีบว่ะ คุณรีบใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน เออ
คุณรีบใช่ไหมเนี่ย หืม
ผมจะไปก่อกวนคุณแล้วนะคุณช้า
เข้ามาเด้
เออมันเหลือหกกล่อง วู้ฮู
มาเปิดยับ้ยับ เปิดยับยับ อุ้ยมีเพชรอยู่ข้างบน
ไม่ได้อะไรไฟเช็ค
เราจะเอาเพชร เอาเพชรมาให้เรา เพชรมาให้เรา
อุ้ยไฟเช็คเก็บไว้ทำเอฟเฟกต์อืมสวยงาม โอเคนี่มันฉลาดแจ่มโบ๊ะ เฮ้ยใครน่ะ ปิดก่อน
เฮ้ย เสียงแมว
เฮ้ยอะไรอ่ะเออ
ฉลาดแจ่มโบ๊ะ แล้วจะมาแกล้งทำไม
<laughs> ฮ่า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 
ผมไม่เข้าใจ
ฮ่าฮ่า
อ้าวแหลก
ผมเหลืออีกกล่องเดียวแล้วนะ
ได้หัว ได้หัวตุเตะมา
ผู้ค้างกล่องสุดท้าย
ว้าว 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 ว้าว
ว้าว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 เคเอสเร็วสิ
นี่ไงเขาได้กล่องเพิ่มอ่าเฮ้ย
มีกล่องอยู่บนหัวเธอน่ะ เออมันไม่เปิดอ่ะ
แป๊บนึง
เออ
เราเข้าใจคนของเยอะป่ะเนี่ย
เออ เราจะให้เวลาสร้างเจ็ดนาทีนะโอเคไหม
มอนเตอร์ด้วยโอเค วู้
รุม
โอ้ยตัวผมเต็ม
เฮ้ยเราเดินชนซอมบี้ได้ว่ะดูดิ ไถไถ
แล้วเธอจะเดินชนมันมาหาเขาทำไม คืออะไรแคนดี้แลนด์
ก็ลองเปิดดู
อ๋อ คือถ้าเขาเปิดแล้วมันจะได้เป็นแคนดี้แลนด์เหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
ช้าจังเลยมันแค่หยิบกล่องขึ้นมามันอะไรนักหนาวะ
คือมันของเต็มตัวไงฮัลโหลคุณน่ะ คุณน่ะ ไหนแคนดี้แลนด์ ว้าว
พื้นม่วงแค่นั้นแหละไม่เปลี่ยนเลย
ก็ผมขอพื้นม่วงละกัน จังหวะเนี้ย
โอ้กดผิด
อยู่ๆก็ปายาใส่ตัวเอง คืออะไรคะทุกคน
กดผิดอ่ะ
เฉยเลย พร้อมยัง
อย่าง กำลังสงสัยว่านี่ครับยังไง เสาอะ
ครับเลย อ๋อ
อ๋อนี่ครับเรียงเลยมา
โอเค
ได้เวลานะครับผม จะเตรียมเอ้ยจะสร้างด้วยเหรอ
ฝั่งนี้เป็นของผม
อ่าได้ได้ได้
ฝั่งนี้
โอเค
แล้วก็ฝั่งโน้น
มาสามสองหนึ่งเริ่มมา รถถังฝั่งทน
เราจะเริ่มจากการมีล้อก่อน
ผมก็ทำล้อก่อน แต่ข้อเสียคือ ถ้ามันต้องแก้เนี่ย มันต้องทุบไง ทุบแล้วมันต้องมาคราฟใหม่ไง
ใช่ไง ใช่ไง ไม่นะ เราเลือกทำรถใหญ่ไปปะเนี่ย
นั่นน่ะสินะ
ไม่นะเราทำแบบคันเบลเลอร์เลย
โอเค ทำใหญ่มาก แก้ก่อน เดี๋ยวจะชิบหายตอนหลัง
เอ้ยจ้ะ โอเค
เฮ้ย หรือว่าเอารถล้อไปสีอื่นก็ไม่ได้อีก เวรกรรม เอาแค่นี้พอ จะทันไหมเนี่ย โอ้ my god
กี่นาทีนะเจ็ดนาทีเหรอ
ใช่ โอ้ แล้ววางผิดคือแบบชีวิตเปลี่ยน
เอ้ย กระโดดก่อน กระโดดก่อนได้เปรียบ หยุด หยุดกระโดด
ที่เงียบนี่คือนั่งเล็งอยู่นะว่า เอ๊ะ ทำอย่างนี้ดีไปได้
อ
เอาแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ดีกว่า
ืม
ทุกคน แบบนี้ แบบนี้น่าจะ work กว่า แล้วก็
เอ้ย สวยแล้ว แล้วเราจะเอาอะไรเป็นหน้ารถล่ะ
อะไรหรอ
ก็นั่นแหละตามของที่มี
อะไรหรอ อะไรหรอ อะไรหรอ
ไรเหรอไม่ได้พูดกับเธอ
อะไรหรอ อะไรหรอ อะไรหรอ
เขาคุยอยู่คนเดียวไม่ได้พูดกับเธอ
รถถังฝั่งทน รถถังฝั่งทน โอเค น่าจะพอได้ เอ่อบล็อกนี้ อ่ะ มาผิด โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอ้ย เอ้ย วิหายไปแล้วหนึ่งกอง รถถังเล็กไปไหมเนี่ย โอ้ my god
อ้าว แมวเขานี่หว่า ไม่ใช่แมวเธอ
ก็ใช่ไง แล้วก็รู้แล้ว
แมวเขาเองเนี่ย
รถถังฝั่งทนอ้าตูตูดูตูดูตูดู
ใช่เขาเพิ่งรู้ บอกเวลาเรื่อยๆหน่อยได้ไหม
เหลือสี่นาทีสี่สิบวิ ตุงตูดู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 
โอเค
เอ้ยต่อไปเราทำอะไรดีนะน้องเด็ก
มีน้องเด็กด้วยเหรอ
นี่ มันต้องอย่างนี้ ว้าว ว้าว สุดยอด อัปปะระเฮ้ย
สุโกยเด้อ สุโกยเด้อ
สุดโกยมากๆเลยเด้อ
สวยแล้วทุกคน ใช้บล็อกอะไรดีเนี่ย
อู้ นี่ ทำแบบไอ้นี่เลย ทำแบบเตรียมยิง
เฮ้ย เขามีรถถังเตรียมยิงว่ะ
รถถังเตรียมยิง <laughs> มาดิครับ ก็มาดิครับ รถถังแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำแบบนี้ เออ รถถังฝั่งทน รถถังฝั่งทน
เอ้ย
ตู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 
ว้าว
ตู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  นี
เฮ้ย
่
รถถังเขาเตรียมยิงเฉย
เอ redstone เอ้ย redstone อยู่นี่
บล็อกเราจะไม่พอนะเนี่ยทุกคน
redstone อยู่นี่ นี่มันเฟี้ยวจัด
เฟี้ยวเกิน
เอ้ยมาเป็นลูกมาเป็นลูก
เหลือกี่นาที
ฮะฮะอะไรหรอ
เหลือกี่นาที
เหลือสามนาทีถ้วน
โอ้ my gosh อะ
อุ๊ย โอเค ชึบ ชึบแล้วก็วางไอ้นี่เป็นลูกกลมๆรอยโอ้ วางผิด นี่กำลังยิงเป็นรถคีเอ็น
เดี๋ยวเธอจะทำร้ายรถบรรทุกเขาเหรอ
แน่นอนดิอันนั้นนะ
รถบรรทุกที่ไม่บอกว่าบรรทุกอะไรอยู่คุณไม่เห็นหรอก
Oh no Oh no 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 โอเคโผล่ขึ้นมาเพราะว่านี่ขึ้นมาเล็งยิงเคเอ็นเปี้ยงนี
โหดเกิ่ นโหดเกิน
สุดยอดไปเลยนะรถถังประประดับหน่อย
คนอยากได้ที่นั่งอ่ะอยากได้ที่นั่งอ่ะ
รถถังประดับเออ
เฮ้ยพี่ขับได้พี่ขับได้พี่มีไม้
ประดับด้วยอะไรดีนะนี่ละกัน
ทำที่นั่งได้
บ้องเพชร นี่บ้องเพชร
อุ้ย
เสานี่ ทูนทู
นั่งคนขับ
นทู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 นเอ้ยได้อยู่ว่ะ
จืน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 
แล้วก็ทำแบบทางขึ้นลง รถถังด้วย เออไว้ปีนขึ้นรถถังนี่เคนพร้อมยากอุ้ยรถอะไรอ่ะรถตุกตุกมาจุกชาเนี่ย
รถถังไงรถบรรทุกไงรถบรรทุกไงรถถังอะไรก็จะเป็นรถถังแล้วเนี่ยรถเขาเนี่ย
รถถัง
ก็เสร็จแล้วเหรอ
อุ้ย รถถังไอติมหรือเปล่าเสร็จแล้วนี่ดูดิ
เฮ้ยเสร็จไวเกินยังไม่หมดเวลาเลย
แน่นอนแล้วยิงเธอได้อะตอนนี้บอกเลย
เฮ้ยทำไมรถเขามันน่าเกลียดจังอะ เติมไฟหน้าให้ก่อน
บรูมบร
ยังไม่หมดเวลาใช่ไหม
ู เฮ้ยเติมไฟหน้าด้วยพูดแล้วก็
เอ้ยก๊อปปี้หรอ พูดเลยจะก๊อปปี้หรอ
เออก๊อปดิก๊อปเลยกลัวอะไรอ่ะ
ก๊อปปี้ว่ะเธอมันนักขี้ก๊อปปี้อยู่แล้วเขารู้
ก๊อปได้ก็ก๊อปดิเออกลัวอะไร
หมดเวลายัง
เวลาเหลือหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเองเหรอ
ใช่ เฮ้ยเสร็จแล้วอ่ะทุกคน มันเสร็จตั้งแต่ตอนพี่เปิดได้แล้วอ่ะ
โอ้ย ไวเกิน
อันนี้คือแบบซากศพคีเอ็นที่โดนยิงตายตอนนี้หน้าเขียวตาแดง
เดี๋ยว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  มีซากศพด้วย
<laughs> ว้าว
เฮ้ยอย่างเกรียน อย่างเกรียนอ่ะ โอ้ยทุกคนไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วอ่ะก็มันก็เป็นรถบรรทุกของมันควรต้องมีอะไรอ่ะก็แค่นี้แหละจริงปะ
เอ้ยนี่แบบปืนทองนี่เหมือนขับหุ่นเลยว่ะรถถังหุ่นยนต์ว่ะ
เฮ้ยอย่างโหดอะรถถังอะ
ตื ด เคนหัวแตกอยู่ตรงนี้นะครับผมเลือดออกตาแดงหัวขาด
เอ้ยเวลาเหลือเท่าไหร่ดูให้หน่อย
เวลาเหรอเหลือสิบห้าวินาที
สิบห้าวินาทีแป๊บนึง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 ไม่ทันแล้วแน่เลยอ่ะ
มันจุดไฟตอน redstone ไม่ได้เหรอ จุดไฟตอนนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ทันใช่ไหมไม่แก้ดีกว่างั้นอ่ะ
ไม่ทันจ้า
ไม่ทันจ้าไม่แก้โอเคไปยอมเสร็จแล้ว
เอ้ยจุดไฟไม่ทันแต่ไม่เป็นไรก็ได้อยู่
<chuckles>
<laughs> โอเคครับผม
อะไรกันครับเนี่ย โอ้โฮ โอ้โฮ ใช้สวยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะรถถังผมนะพร้อมยิงรถบรรทุกคุณอะกระจอกเนี่ยผมเป็นรถถังจิ๋วไม่ใช่รถถังใหญ่
<chuckles> โอ้ คุณทำจิ๋วมาก ว่าทำไมมันเสร็จไวไว
<laughs> ก็จะทำใหญ่ก็ได้นะแต่ว่าแบบ <tsk> ทำเร็วๆดีกว่านะจะได้มาเล่นเอฟเฟกต์ยิงปุ้งปังปุ้งปัง
โอ้โฮ
นี่ยิงโดนเกณฑ์ตาย
แค่นี้เหรอห้องรถคุณเข้าไม่ได้ด้วยเหรอ?
ใช่ผมแล้วผมเข้าไม่ได้ครับ
รถถังคุณเข้าไม่ได้เหรออา
ผม
แต่รถบรรทุกผมเข้าได้นะครับ
อาจะเข้าทำไมอ่ะเธอดูดินี่มีเรายืนยิงอยู่นี่ มีคนยิงแล้ว
อ๋อรู้ ๆ ๆอะ มาดู มาดู มารีวิวรถเรา รถบรรทุกเราอะ
โอ้แล้วขึ้นยังไงอ่ะ <laughs>
อ้าว ก็ต่อบล็อกเข้าสิ อ้าว
เอ้ารถมันจะต้องขึ้นได้เองดิแล้วอะไรเนี่ยมองไม่เห็น
<chuckles> อ้าวก็มันมีล้อ ก็เนี่ยกระจกกระจกเขียวพอดีกระจกมันฝุ่นเยอะ
กระจกคุณนะคุณกระจกคุณ
เออ ช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม เต็มไปหมด โอ้
เออแล้วรถถังไม่มีไฟท้าย <laughs> ไอ้เรื่องรถบรรทุกไม่มีไฟท้าย
อ้าว ไฟท้ายมีทำไม เนี่ยประตู นี่ประตูเห็นเปล่า เดี๋ยวจะ
เนี่ยเปิดได้
อยากให้เปิดประตูให้เปล่า โอเค เปิดประตูให้
ไปได้
อ้าว
<laughs>
แล้วตีทำไมเนี่ย จะเปิดประตูให้เนี่ย เนี่ยเปิดประตูแล้วก็สามารถขนของ ขนของเข้าไปไว้ข้างในได้
เหรอเหรอเหรอ
อาอย่างเช่น จะวางอะไร วางกล่อง เฮ้ย ขนของ มีของ มีขนม มีช็อกโกแลต
<laughs>
มีอะไรอย่างเงี้ยสามารถขนได้หมดเลย
เอ้ยเดี๋ยววางเพิ่ม วางเพิ่มไม่เกี่ยวอันนี้ไม่นับนะทุกคนเรานับแค่รูปเราภายนอกนะ
เออก็ไม่ได้นับไง แต่หมายถึงว่ามันทำได้ นั่นแหละ เนี่ยรถบรรทุกผม
ทำได้ ทำได้ เห็นที่โล่งก็รู้แล้วไหมล่ะเมโอเคครับผมยังไงก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด
อื้อฮือ
subscribe โหวตกันมาว่าของใครเนี่ยดูดีกว่ากันนะครับผมของพี่ขวัญเหมือนรถของไอติมเลย
<chuckles>
<laughs> โอเคครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย